พี่รู้ไหมว่าตอนนี้บัตรเครดิตพี่อะบัตรกดเงินสดพี่อะมียอดค้างชำระอยู่ประมาณจำนวนเท่านี้นะ มีบัตรจริงไม่มีบัตรจริงอย่างเงี้ยเราไม่รู้แต่ข้อมูลที่เราพูดอะมันเป็นเรื่องการโกหกทั้งหมดเลย แต่พูดในทำนองให้เขาหลงเชื่อว่าเขาอาจจะถูกแอบอ้าง เราไม่ยอมทำงานแต่เราก็ไม่ได้ดื้อใช่ป่ะเราอยู่เฉยๆเราก็โดนทำโทษทุกวันทุกวันร้ายแรงสุดก็คือไฟฟ้าช็อต เพื่อนแนะนำไปให้ติดต่อรู้จักอีกคนนึง
เพื่อนแนะนำ
ก็เลยมีการติดต่อคุยกัน แล้วก็ ช่วงเศรษฐกิจของเราเนาะ ก็โอเคยังไงก็ไปก็ไปไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
อันนี้เหตุเกิดวันไหนนะคะที่4
ตั้งแต่วันที่4 มีนาคมตอนนั้นยังไม่รู้ค่ะตอนนั้นยังไม่รู้เพราะว่าที่เขาแนะนำมาก็จะเป็นแบบว่าแนะนำให้ลูกค้าไปแจ้งความ
แนะนำให้ลูกค้าไปแจ้งความ
ใช่เจ้าทุกข์ร้องทุกข์
อา
ผู้เสียหายร้องทุกข์ประมาณเนี้ยค่าแรงหรือว่า
แต่ว่าต้อง
เขาโกหกเราเรื่องค่าแรงด้วยเขาบอกว่าทุกๆเดือนจะมีเงินเดือนให้ประมาณ 20,000 กว่า แต่ว่าไปถึงที่นู่นใช่ไหมพี่ งานไม่ตรงปก เงินเดือนได้เฉพาะเดือนแรกเดือนต่อไปได้เฉพาะค่าคอมมิชชั่น 6%
อืม วันแรกที่เราไปถึงเจออะไรภาพที่เราเห็นวันแรกที่ไปถึงเลย
ก็มี
วินาทีแรกที่เข้าไป
วิธีแรกเข้าไปก็คนนั่งตามโต๊ะต่างๆมีคอมพิวเตอร์มีมือถือแต่ละคนจะมีมือถือของคนต่อคนต่อหนึ่งเครื่อง
มีคอมไหมหรือว่ามีอะไรไหม ค่ะ
มือถือที่ใช้ก็จะเป็นพวกมือถือ iPhone อะไรประมาณเนี้ย
หมายถึงว่าแล้วเขาหมายถึงว่าในสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยมีข้อมูลเราไหมแบบว่า
มี
ลงท้ายบัตรนี้
บัตรประชาชนชื่อ เบอร์โทร
แต่ว่าคือหมายถึงว่าเราก็สุ่มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ในส่วนของตัวนี้คือมันจะมีการเหมือนนั่งอยู่เฉยๆ ที่เห็นเนาะจากที่เห็นก็คือโทรศัพท์ดังขึ้นมาเหมือนโทรคนโทรเข้า
อืม
แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ไม่มีใครโทรเข้ามาแต่เป็นการโทรออก
อืม อืมอืม
ก็ เราก็บอกว่าแนะนำถามประเด็นเมื่อกี้คือถามตรงที่ว่าทำบัตรแล้วหรือยัง
อืม
ต่อไปพี่ไม่ได้ทำใช่ไหมถามว่าพี่รู้ไหมว่าตอนนี้ บัตรเครดิตพี่อะ บัตรกดเงินสดพี่อะ
อืม
มียอดค้างชำระอยู่ประมาณจำนวนเท่านี้นะ 98,500 บาท
อืม
อยู่ที่จังหวัดน่านพี่ เปิดทำการเปิดบัตรสินเชื่อตัวนี้ด้วยตนเองไหม
เออ
หรือว่าพี่มีส่วนรู้เห็นเลยหรือยังไง
อืม
ลูกค้าบางคนก็ไม่รู้อยู่แล้วเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลที่โกหก
อืม
ที่หลอกขึ้นมาเองเพราะว่า ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยที่โทรที่คุยด้วยอ่ะ จะ มีบัตรจริงไม่มีบัตรจริงอย่างเงี้ยเราไม่รู้
เออ
แต่ข้อมูลที่เราพูดอ่ะมันเป็นเรื่องการโกหกทั้งหมดเลย
อืมอืม
แต่พูดในทำนองให้เขาหลงเชื่อว่าเขาอาจจะถูกแอบอ้าง
อืม
อ้างไปในใช้ในส่วนตรงนี้คือแอบอ้างแบบไหน เอกสารที่เคยสมัครงาน เอกสารที่ยื่นเรื่อง ไม่ว่ารัฐบาลเอกชนนิติบุคคลทุกอย่างอ่ะ
อืม
เวลาเราถ่ายสำเนาให้เขาอ่ะ
อืม
อาจจะมีคนเนี่ยคนใดคนหนึ่งบุคคลใดคนหนึ่งเนี่ยที่ไม่หวังดีเนี่ยเอาเอกสารเราไปปลอมแปลง
อืม
เพื่อทำการสมัครบัตรตัวนี้ไว้
อืม
เขาก็จะคิดละอ๋อโดนหลอกโดน สายอื่นแป๊บเดียวยิงเข้ามาต่อ ก็มีสายเหมือน
อืม
วางสายปุ๊บก็เดี๋ยวมีคนโทรเข้ามาต่อ วางสายปุ๊บมีคนโทรเข้ามาต่อเรื่อยๆ
อืม แล้วใครเป็นคนดูแบบเบื้องหลังหรือว่า
เบื้องหลังตรงนี้จะเป็นคนจีน
คนจีน อืม
ใช่คนจีนจะมีคนดู ad ให้เขาเรียกว่า ad ตัวนี้
อืม
เป็นการยิง ad เข้า
อืม
ยิงข้อมูลลูกค้าเข้ามาในมือถือเรา
อืม
ร้ายแรงสุดก็คือไฟฟ้าช็อต ใช่แต่ส่วนเก้าอี้นี่เป็นเก้าอี้พลาสติกทั่วไป
แล้วเขาทำยังไง
จับฟาด ตีนถีบลงโต๊ะก่อนเพราะเรายืนบนเก้าอี้ทีนึง
อา
ยืนบนเก้าอี้แล้วก็ชูแขนขึ้นใช่ไหมสูงๆ
อืม
เข้ามาแล้วก็ตีนถีบเราออกกระเด็นลงจากโต๊ะก่อนตีนถีบหน้าท้อง แล้วก็อาศัยสปริงตวงนิดหน่อย เลยไม่ค่อยเท่าไหร่มากแต่ว่าเจ็บเหมือนกันเขาจะบอกว่ามึงดื้อเหรอมันชอบพูดคำนี้ตลอดเลย ถึงแม้เราจะทำถูกทำผิดหรือว่าอยู่เฉยๆ เราไม่ยอมทำงานแต่เราก็ไม่ได้ดื้อใช่ป่ะเราอยู่เฉยๆ เราก็โดน
อืม
ทำโทษทุกวันทุกวันจะแบบว่าเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งนะแต่เพื่อนเขากลับไปนอนตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่ม แต่เราก็ยังโดนทำโทษอยู่ แต่ก็ยังทนอยู่ทนว่าแบบว่ามันต้องมีหวังสิ
อืม
เราทำดีมาเยอะเหมือนกันนะเราไม่ใช่เป็นคนเลว
อืม
พระก็คุ้มครอง สิ่งความดีที่เราทำกับพ่อกับแม่ไว้เราต้องคุ้มครองเรา
อืม
ปลอบใจตัวเองว่าต้องรอด
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ